กลางตลาดบ้านนอกที่เงียบเหงา มีหญิงขอทานร่างผอมโซ เธอสวมเสื้อผ้าขาดขาด นั่งกอดเข่าหลบอยู่ตรงมุมเงียบๆของตลาด ที่มีแสงไฟกระพริบติดๆดับๆ ไม่มีใครอยากเข้าใกล้เธอ แต่คืนนี้โชคชะตากำลังจะเปลี่ยนชีวิตเธอไปตลอดกาล คืนนั้น ลุงทวัฒน์เศรษฐีพ่อม่ายหนุ่มใหญ่ เจ้าของโรงสีในหมู่บ้าน เขาขับกระบะผ่านตลาดและจอดรถแวะซื้อของ แต่ดันเผลอทำกระเป๋าเงินหล่นโดยไม่รู้ตัว หญิงขอทานมองเห็นกระเป๋าหนังสีน้ำตาล ที่มีทั้งเงินสดจำนวนมากและบัตรสำคัญต่างๆ เธอชะงักน้ำตาเอ่อ แต่สุดท้ายก็ลุกขึ้นเดินแบบโซเซ เพื่อตามไปคืนเจ้าของ ลุงทวัฒน์รับกระเป๋าไว้ ลุงทั้งตกใจและซึ้งใจ เพราะในหมู่บ้านไม่ใช่ทุกคนที่จะซื่อสัตย์ขนาดนี้ คืนนั้นเขาขับรถไปส่งเธอถึงเพิงเก่าๆ ที่เธออาศัยอยู่ และจากวันนั้นเขาก็แวะเอาข้าวปลาอาหารมาฝากเธอทุกวัน ผ่านไปหลายเดือน หญิงขอทานเริ่มมีกำลังใจ ลุงทวัฒน์ให้เธอช่วยงานเล็กๆในโรงสี จนเธอเริ่มมีรายได้มีเสื้อผ้าใหม่ และทุกคืนเธอมักนั่งมองพระจันทร์เงียบๆ พร้อมขอบคุณฟ้าที่ให้โอกาส คืนหนึ่ง ความฝันประหลาดก็มาเยือน เธอฝันเห็นหญิงชราผมยาวสีขาว เขาพูดกับเธอว่า บุญครั้งนี้จะเปลี่ยนกรรมเก่า จงรักษาความซื่อสัตย์นี้ไว้ พอตื่นขึ้น เธอก็พบกับเงิน 1,000 บาทพับอยู่ใต้หมอน ทั้งที่เธออยู่บ้านแค่คนเดียว ไม่กี่เดือนต่อมา ลุงทวัฒน์ได้ขอเธอแต่งงาน แม้ใครจะซุบซิบ แต่นั่นคือรางวัลจากความซื่อสัตย์ของเธอ เธอกล่าวทั้งน้ำตา ถ้าไม่มีวันนั้นที่ได้คืนกระเป๋าให้ลุง ชีวิตเธอก็คงยังติดอยู่ในความมืด จากหญิงขอทาน เธอก็กลายเป็นภรรยาเศรษฐีในหมู่บ้านที่ทุกคนอิจฉา ความซื่อสัตย์แม้จะไม่ทำให้คุณรวยในทันที แต่จะเป็นเงาสว่างที่ติดตามตัวเราไปตลอดชีวิต ถ้าทำดี ผลดีก็จะตามเราทันเสมอ แล้วพบกันนะครับ